ติดป้ายครูประจำชั้นนะคะ สมาชิกในห้องเรียน นี่ เตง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  เวรประจำวันค่ะ เวรประจำวัน บอร์ดฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปบอร์ดต่อไป เราย้ายกันไปที่หน้าห้องเรียนบ้างค่ะ ต่อไปเราก็จะมาติดบอร์ดตรงข้างบนตรงนี้กันนะคะ เตรง ต่อไป เราก็จะรื้อบอร์ดตรงนี้กัน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ดึงออกให้มันโล่งๆไปเลย แล้วก็ได้ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นบอร์ดหน้าห้องนะคะ รูปสัตว์แล้วเดี๋ยวจะเอา เอ่อ พิมพ์ข้อความชื่อสัตว์มาให้เด็กๆไว้ฝึกอ่าน แล้วก็ มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอแค่ป้ายชื่อมาติดนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วบอร์ดหน้าห้อง นี่ นี่ เรียบร้อย ไว้ติดผลงานในห้องก็เรียบร้อย โอเค ก็มาทดสอบระบบนะคะ การเชื่อมต่อ สะท้อนหน้าจอ iPad กับทีวีนะ เดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อใหม่ เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ
ฝึกอ่านพยัญ
เราเชื่อมต่อ แต่ สะท้อน มาใหม่ มาแล้ว
ชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว
โอเค ติดอยู่ตรงนี้
กอไก่ ว่ากอ
เด็กๆก็นั่งอยู่ ตรงนี้น่าจะมองเห็น อ่า เห็นทั่วห้องค่ะ
ขอไข่ อ่านว่าขอ
โอเค
ขอขวด อ่านว่าขอ
มองเห็นแน่นอนค่ะ โอเค
คอควาย อ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ
โอเค เช็คระบบเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็เตรียมตัว เตรียมพร้อม เปิดเทอมสองจ้า ไปละ บ๊ายบาย เจอกันเปิดเทอมค่ะ